สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ด วันล่วงหน้านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ค่ะ อากาศก็ยังคงร้อนต่อเนื่อง ร้อนทั่วไปนะคะ กับมีฝนได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะด้านตะวันตกของภาคเหนือค่ะ ขอให้ระวังนะคะ เรื่องลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ส่วนโมเดลต่างๆก็ให้คล้ายกัน น่าจะมีพายุไซโคลนนะคะ ในทะเลอันดามันค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ข้อมูลก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ ยังไงก็รอติดตามอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมกันค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน และในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทยค่ะ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ด้วยค่ะ ภาคเหนือนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศร้อนนี้ไว้ด้วยนะคะ และในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มีนาคม ความกดอากาศต่ำค่ะ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ ประกอบกับมีลมใต้ค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้นะคะ และส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ ที่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ และในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมทั้งอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียค่ะ ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมทั้งฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย